สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้บ่าวสักจึกมาติด มาติดพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำสามป้าก็บ่ได้เอามาซะเฮ็ดจะได้บัดนี้นะจะเลยลอยขั้นพะนะ นะ เนื่องจากว่ามันมี แบบว่ามันมีแต่คนเห็นแก่ตัวนะพี่น้องเนาะมัน รถเปรถเพแล้วบ่ ผู้ใดก็อยากไปก่อนว่าซั่นท่อนเนาะแล้วก็มีหม่องหนึ่งที่ว่ายุ่งยาก ตายแท้ละพี่น้องเอ้ยเนาะ ปกติบ่าวสักจึกก็บ่เคยขาดเลยเป็นของอยู่ของกินนะ เป็นขนมเป็นหยังนี่ก็บ่เคยขาดแต่ว่าชุดนี้นี่ บ่าวสักจึกซื้อแต่ น้ำดื่มพี่น้องเว้นคักหยังว่าเว้นห้าร้อยแปดร้อยยังอีกน้อยหนึ่งก็ชีวิตก็บ่วิดเป็นจั่งใดแม่ บ่วิดง่ายแท้น่ะ
ไปบ่ได้เออ
ฮะ
ทานอ้วยไปบ่ได้
ทางไวไปบ่ได้
อืมลูกมันไป มี ปตนี้ก็มีไปบ่ได้ รู้จ้าเนาะน้อยๆเนาะก็ไปได้
ว่า รถ
ถุงยาวเนาะไปบ่ได้
รถใหญ่ไปบ่ได้
อืมไปบ่ได้
เอาเว้น เว้นคักมานี่ ตายแล้วพี่น้องจะได้บ่ได้สิมาส่งข้าวส่งน้ำมานี่ตาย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  ติดนี่ก็หลายหลายชั่วโมงแล้วพี่น้องติดตั้งแต่สิบโมง เวียนคัก แต่สิบโมง ตอนนี้ก็ว้าวุ่นแล้วพี่น้องโอ้ยรถติด ติดป้าที่โถเดี๋ยวสิให้เบิ่งพุ่นพี่น้องเห็นบ่ โอ้ ตาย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 ใครแน่บ่ได้ติดผู้เดียวเนาะ เชื่อว่าหลายๆคนก็สิบ่ได้เอาข้าวเอาน้ำมาคือกัน เฮ็ดจะได้บัดนี้ สอกเอาตัวรอดแล้วบัดนี้นะมีหยังกินแน่น้ออยู่ในป่านี่นะ พี่น้อง สอกเอาตัวรอดก่อน มาเบิ่ง อันนี้เป็นที่พักของชาวมงนะ เพิ่นสิมีหยังให้กิน มีไก่มีหยัง ได้บ่ ไก่เพิ่นได้บ่ ไก่ได้บ่ ได้บ่อ้าย ไก่น่ะได้บ่
ได้ยัง
เอา
บ่แม่นของของของคนนี้วะของซ้าย ของไก่นี่มันของทานของนี้วะ ของมีโตเลย บ่มีก็ข้ามาแล้วกิน
เอ้ย ตายครับ
โอ้บ่อนคนลอยนะเห็น
ตาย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  โอ้พี่น้อง ไปจะได้ไปได้บ่ มอมอเหรอบ่ มอเหรอบ่ บ่มีวิแวว เวนคัก
ว่าสิไปยืนอ๋อตัวไปยืน
โอ้ยหลอดตายแล้วพี่น้อง
แล้วก็อีกอัน
หลอดตายแล้ว
อีกอายอันนั้น
หลอดตายน้ำน้องๆมีของมาฝาก
เอ้ยอันหมดอันนี้ก็หมดส้ม
ตอนนี้น่าจะได้แล้วท่านผู้ชม โอ้ยบาสิจึกสั่นแล้วพี่น้องอยากกินข้าวนะ เป็นย้อนหูทัก เป็นย้อนประมาทเนาะ ธรรมดานี่บาสิจึกก็บ่ขาดนะขนมติดรถพี่น้องดีแต่สิ มีน้ำดื่มขวดหนึงนะมันบ่ซั่นแล้วเว้น ปกติบาสิจึกก็จะมีขนมเนาะเดินทาง แต่ว่าครั้งนี้ก็ประมาทเกินไปเพราะว่าเส้นทางนี้ก็บ่เคยติดเนาะคันว่าไปภูเก่าลักไปหยังก็ยังไค ตายพี่น้องบอนรถคาอยู่นี่ บาสิจึกก็สิรอดบ่รอดบ่ฮู้พี่น้องมาลุ้นนำกันพี่น้องขี้ตมเละๆเลยอ่ะ โอ้ยตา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 ยอยากกินข้าวก็บ่ปานนั้น เอ้อท่านผู้ชม พี่น้องเบิ่งซอยแดดใส่รถไทฟอร์ดสองคัน ลากก็ยังบ่ขึ้นโอ้ย บ่ละวนอลเวงขนาดพี่น้อง เนาะไปละไปละไปละ ไปแล้วบัดนี้โอ้ยบาสจิกหลอดปาฏิหาริย์พี่น้อง หลอดปาฏิหาริย์ อยากกินข้าวกับปานนั้นโอ้ยตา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 ย บ่แม่นแต่บาสจิกเลยเนี่ยหลายคนก็มา อ้าว หากระยองเมื่อกี้นี้เอาอีกแล้ว ติดอีกแล้วพี่น้อง บาดนี้บาสจิกคือสิหลอดคักแล้ว ยังมีอีกบ่อนหนึ่งพี่น้อง เพิ่นฮ้องว่าผู้สแกนนะ มองหันก็โอ้อัตคัดขนาด หวังว่าบ่าวสักจึกสิผ่านพ้นไป ติดอยู่นี่โอ้ยตั้งแต่สิบโมงพี่น้องตอนนี้ก็ บ่ายโมงน้องฮอดปงดงละใกล้สิฮอดทางไปนครหลวงเวียงจันทน์แล้ว อ้อ <laughs> ลาบจื้อมันบ่าวสักจึกไปไสก็ คันว่าได้เดินทางก็สิซื้อ ขนมติดใส่รถแล้วพี่น้องว่านะ จื้อ จื้อจำ จื้อตลอดไป สิว่าจังซี่แหละพี่น้อง อ่ะฮอดปงดงแล้วพี่น้อง ถนนแถวนี้นี่งามงามพี่น้อง สวัสดเสวยดี สแกนแหละพี่น้อง มองนี่ก็ รถค่าตลอดได้พี่น้อง ใครแน่เนาะ รถไถมารอเอาเงินพี่น้อง <laughs> โอ้ยรถไถมารอเอาเงิน มารอหลากเงินรออำนวยความสะดวก นี่ ฟูโซรถโซเวียต แม่นบ่พี่น้องฟูโซรถโซเวียต เตรียมลากขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นแน่นอนแล้วพวกนี้นะเตรียมเสียเงินแล้วพี่น้อง โอ้ยทาง บ่ดียังบ่พอเนาะยังมาเสียเงิน จ้างคนล่างนี่ก็ปัญหาหนึ่ง โอ้ข้างล่างนะวิวงามพี่น้อง แดดก็ออกไข่แน่ คันฝนตกนี่เป็นเรื่องหนึ่งอีกได้นี่นะ แค่นี้แต่ฝนบ่ตกนี่ ตอนนี้เขื่อนลำคลองแล้วพี่น้องว่าลำคลองแล้ว ข้ามไปฟังไชยบุรีแล้วบาดนี้ โอ้ คฤหาสน์ผู้ใดเด้อยู่ทางจอมภูนู่นพี่น้องเนาะ อ่าอยากกินข้าวก็อยากกิน สอบว่ากินข้าวท่านใดเถอะ อ่าในที่สุดก็เดินทาง มอสิฮอดบ้านแล้วพี่น้องเนาะ โอ้เส้นนี้นี่บ่าวสักจึกติดใจขนาดเลยเนาะ ขี่รถมาแล้วจะมีภู อ้อมรอบหมู่บ้านเนี่ย สวยสดงดงามอีหลี พี่น้อง โอ้ยบรรยากาศนี่พี่น้อง คือฮอดสมัยตะกี้บ่าวสักจึกก็ไถนาแบบนี้แหละ ทางนาก็สิมีการดำนาพี่น้อง นี่ สดสดสด นา นี่คือทุ่งนาไหมพี่น้อง ตอนนี้ฮอดไชยาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสักจึกสิไปสอบกินข้าวกัน โอ้ย ขณะนี้เวลา บ่ายสามโมงครึ่งพี่น้อง
ขออนุญาตท่านผู้ชมไปกินข้าวกันเด้อพ้อกันคลิปต่อไป
เฮ้ย
ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่มิตรรายการบ่าว sakjeuk ทุกทุกท่านสบายดี
เอาเพียงกัน